โอเคนะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ เออชาวคุกกี้รันทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่ทั้งหลายดิ กลุ่มหนึ่งนะครับ เออไม่ไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยวช่างมันเถอะ ผมก็เผลอตัดไปชั่วคราวนะครับ เพราะว่า ไม่ใช่มือมันไปโดนนะครับ มันไฟล์ขนาดเกิน นะครับ อาจจะต้องเป็น part สิบห้าก็ได้นะครับ part นี้โอเค ตัดก่อนนะมันเกินอีก ไอ้เจ้าคุกกี้ตัวนี้มันต้องลงลงหลุม ง่า ไอ้เจ้าตัวนี้ไอ้ไอ้เจ้าคุกกี้ตัวนี้มันต้องลงหลุมนะครับ หลุมอะไร ก็คือต้องลงนะฮะโอ้ย ไม่ได้ลงพลาดโทษด้วยนะครับ
ท่านชายคะ
งับ
ดิฉันต้องขอโทษท่านชายแทนอาคิระด้วย ที่อาคิระมีอคติต่อท่านชาย
ไม่เป็นไรเลยวิกกี้
อุ้ยอุ้ยโย
ความเป็นผู้นำของตระกูล เขาย่อมมีสิทธิ์ที่จะคิดอะไรแบบนี้
ค่ะท่านชาย แล้วดิฉันจะหาทางค่อยๆพูดกับอาคิระนะคะ
เอ้ย เจ้าคุกกี้ตัวนี้ก็ไม่มีพลังอะไรเลย เหมือนคุกกี้กล้าหาญนั่นแหละครับ แต่ว่า มันสามารถลงไปสำรวจโบราณสถานได้ โบราณสถานได้
ใช่ไหมคะ
ก็หมายถึงว่า ก็ลงไปเอา ก็ก็มีความสามารถอยู่แต่มีไม่ค่อยมาก ลงเนี่ยเห็นไหมมันมันจะมีอันที่ เออเขียวๆออกเหลืองๆมันอยู่ตรงหลุมนะ ไม่ต้องกดโดนไปเลยไม่ตาย เชื่อผมดิ
แล้วจะใช่เธอหรือเปล่าคะ
โอ้ยตกใจก็นึกว่าชน เวลาขึ้นมาแล้วไม่ต้องตกใจนะ มันจะเป็นแบบนี้แหละ อย่าตกใจเหมือนผมนะเดี๋ยวตาย เออผมก็ใช้วิ่งผลัดเป็น น้ำตาหิมะนะครับ ผมผมก็ใช้วิ่งผลัดเป็นน้ำตาหิมะ
เคโกะ
อืม
เคโกะ ค่ะคุณท่าน อาคิระกับ
เอื้อตกโทษนะครับ
บ้านเงียบเชียบเชียว
ไม่เก่งมากเท่าไหร่
เอะนะคะแวะมารับคุณหนูไปเที่ยวสวนสนุกเมื่อสักครู่นี้ คุณอาคิระก็เลยตามไปด้วยค่ะ อาคิระพาอายุมิไปเที่ยวสวนสนุก ทำไมไม่บอกฉันเลย คงเห็นว่าคุณท่านดูแลศาลเทพเจ้าอยู่นะคะ คุณอาคิระก็เลยฝากให้เคโกะบอกคุณท่านค่ะ คุณท่านมีธุระกับคุณอาคิระหรือเปล่าคะ
เจ้าตัวนี้ก็ รีวิวไปแล้วหรือเปล่า ก็รีวิวอีกไม่เป็นไร เวลาเวลาเก็บไอ้ตัวเอ่อสโน หรือหิมะเต็ม สามอันแล้ว เอ้ยไม่ใช่ขึ้นขีดเขียวแล้ว มันจะมีไอ้ตัวยากๆออกมาให้เราขี่ เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหม เก็บไอ้ตัวเนี้ยแล้วก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาให้เราขี่ ได้คะแนนเยอะพอสมควร แต่ไม่สู้โซดาที่ผมเล่นปัจจุบัน เพราะมีหลายๆคนเล่นโซดา อยากได้ไอ้เจ้าคุกกี้สีไวโอลินนะเฮ้ยไม่ใช่ไอ้คุกกี้อะไรวะ เออ มิ้นท์ช็อกโก้ อยากได้มาก อยากได้มารีวิวมาก ตกสัตว์ โอเคนะ ก็ไม่มีอะไรมากกับคุกกี้ตัวนี้นะ เป็นคุกกี้โง่ๆนะ โอเค ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ เออ อย่าลืมล่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็กดซะ ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี่แหละครับ โอเค แล้วก็กดไลค์ด้วย ไลค์อ่ะผมไม่ขอหรอก ขอแค่ติดตามกับวิวก็พอ